ประเภทเครื่องดนตรีไทย บทเรียนนี้เป็นแนวทางในการเรียนรู้ พร้อมทั้งทำความรู้จักเครื่องดนตรีไทย ที่หลายคนอาจไม่เคยรู้เลยว่า เครื่องดนตรีไทยมีอะไรบ้าง และแบ่งได้กี่ประเภท เรามารู้จักกับประวัติของเครื่องดนตรีไทยกันเลยค่ะ ประวัติของดนตรีไทย ความเชื่อเรื่องประวัติความเป็นมาของเครื่องดนตรีไทยนั้น มีการสันนิษฐานอยู่สองแบบ คือ สันนิษฐานว่าดนตรีไทยได้แบบอย่างบางส่วนมาจากอินเดีย จึงปรากฏรูปร่างลักษณะเครื่องดนตรีที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับเครื่องดนตรีของอินเดีย และสองมีการสันนิษฐานว่าดนตรีไทยบางส่วนถูกสร้างขึ้นจากสติปัญญาของคนไทย ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์การสร้างชาติต่อเนื่องมายาวนาน เผ่าพันธุ์ของแต่ละกลุ่มชนบนคาบสมุทรอินโดจีน ประกอบไปด้วยชนชาติไทย ลาว พม่า มอญ กัมพูชา มลายู กลุ่มชาติเหล่านี้ต่างผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมีอำนาจทางการเมือง การปกครอง จนบางครั้งถึงขั้นทำสงครามสู้รบกัน เกิดการโยกย้ายพลเมือง ซึ่งการตั้งถิ่นฐานใหม่ของพลเมืองบางกลุ่ม ยังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมของตนไว้ และสืบทอดมายังลูกหลาน ดังนั้น ยุคสมัยของราชอาณาจักรไทยก่อนสมัยสุโขทัยเป็นราชธานี จนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ จึงมีเครื่องดนตรีมากมาย และมีความหลากหลาย ทั้งในด้านรูปทรงของเครื่องดนตรี ระบบเสียง รูปแบบการบรรเลงเฉพาะเครื่อง และวิธีการนำมาใช้ประสมเป็นวงดนตรี ประเภทของเครื่องดนตรีไทย วงการดนตรีไทยมีวิธีการสร้างเครื่องดนตรีโดยนำวัสดุจากธรรมชาติมาสร้างและประดิษฐ์เป็นเครื่องดนตรีหลายชนิด บางชนิดได้นำเครื่องดนตรีของชาติอื่นมาปรับเปลี่ยนและพัฒนาเพื่อให้เกิดความเหมาะสมต่อการนำมาใช้ในวงดนตรีไทย และสอดคล้องกับกิจกรรมทางสังคม วัฒนธรรมของไทย การจำแนกเครื่องดนตรีของไทยจึงพิจารณาจากวิธีการกระทำและเกิดเสียงได้สี่ประเภท คือ เครื่องดีด เครื่องสี เครื่องตี และเครื่องเป่าค่ะ เครื่องดนตรีประเภทเครื่องดีด เครื่องดีด เป็นเครื่องดนตรีที่มีสายและกะโหลกเสียงหรือกล่องเสียงเป็นส่วนประกอบสำคัญ ทำให้เกิดเสียงโดยการใช้นิ้วหรือไม้ดีดไปที่สายให้สายสั่นสะเทือน เช่น จะเข้ กระจับปี่ ซึง พิณน้ำเต้า พิณเปี๊ยะ จะเข้ กระจับปี่ ซึง พิณ พิณเปี๊ยะ พิณน้ำเต้า เครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องสี เครื่องสี เป็นเครื่องดนตรีที่ดัดแปลงมาจากเครื่องดีด มีสายและกะโหลกเสียงเป็นส่วนประกอบสำคัญ เช่นเดียวกับเครื่องดีด ทำให้เกิดเสียงโดยคันชักสีที่สาย เช่น ซอสามสาย ซออู้ ซอด้วง สะล้อ ซอสามสาย ซออู้ ซอด้วง สะล้อ เครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องเป่า เครื่องเป่า เป็นเครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดเสียงจากลมเป่า ในอดีตการเป่านั้นจะได้จากพืชและสัตว์ เช่น ใบไม้ เขาสัตว์ ต่อมาได้มีวิวัฒนาการด้วยการเจาะรูและทำลิ้นเพื่อให้เกิดระดับเสียง เครื่องเป่าแบ่งเป็นสองประเภทดังนี้ 1. เครื่องเป่าไม่มีลิ้น เช่น ขลุ่ยหลีบ ขลุ่ยเพียงออ ขลุ่ยอู้ และสังข์ 2. เครื่องเป่ามีลิ้น เช่น ปี่นอก ปี่กลาง ปี่ใน ปี่ชวา ปี่มอญ ปี่อ้อ และแคน เครื่องเป่าไม่มีลิ้น ขลุ่ยหลีบ ขลุ่ยเพียงออ ขลุ่ยอู้ เครื่องเป่าไม่มีลิ้น สังข์ เครื่องเป่ามีลิ้น ปี่นอก เครื่องเป่ามีลิ้น ปี่กลาง เครื่องเป่ามีลิ้น ปี่ใน เครื่องเป่ามีลิ้น ปี่ชวา เครื่องเป่ามีลิ้น ปี่มอญ เครื่องเป่ามีลิ้น ปี่อ้อ เครื่องเป่ามีลิ้น แคน เครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องตี เครื่องตีแบ่งเป็น 3 ประเภท ดังนี้ 1. เครื่องตีที่ทำด้วยไม้ เช่น เกราะ โกร่ง กรับ กรับพวง กรับเสภา ระนาดเอก ระนาดทุ้ม โปงลาง 2. เครื่องตีที่ทำด้วยโลหะ เช่น ฉิ่ง ฉาบ ระนาดเอกเหล็ก มโหระทึก ฆ้อง 3. เครื่องตีที่ขึงด้วยหนัง เช่น กลองทัด กลองตะโพน กลองชาตรี กลองแขก กลองมลายู กลองยาว กลองชนะ ตะโพนไทย ตะโพนมอญ โทนมโหรี ตะโลดโป๊ด เปิงมางคอก บัณเฑาะก์ เครื่องตีที่ทำด้วยไม้ เกราะ โกร่ง กรับคู่ กรับพวง กรับเสภา ระนาดเอก ระนาดทุ้ม โปงลาง เครื่องตีที่ทำด้วยโลหะ ฉิ่ง ฉาบเล็ก ฉาบใหญ่ ระนาดเอกเหล็ก ระนาดทุ้มเหล็ก มโหระทึก ฆ้องคู่ ฆ้องชัย ฆ้องมอญ ฆ้องวงเล็ก ฆ้องวงใหญ่ ฆ้องเหม่ง เดี่ยว ฆ้องโหม่ง ฆ้องโหม่งสามใบ เครื่องตีที่ขึงด้วยหนัง กลองทัด ตะโพนไทย ตะโพนมอญ กลองชาตรี กลองแขก กลองมลายู กลองยาว โทนมโหรี โทนชาตรี กลองแอ ตะโล้ดโป๊ด เปิงมางคอก บัณเฑาะก์ กลองสะบัดชัย กลองสองหน้า รำมนามโหรี และรำมนาลำตัดค่ะ เกร็ดเพิ่มเติมนะคะ ขิม เป็นเครื่องดนตรีประเภทตี ชนิดเดียวที่ใช้สาย แต่เวลาบรรเลงหรือประสมวงนั้น จัดให้อยู่ในวงเครื่องสายค่ะ อังกะลุง ประดิษฐ์ขึ้นจากไม้ไผ่ เป็นเครื่องดนตรีประเภทตีที่เกิดจากการเขย่าเพื่อให้กระบอกไปกระทบกับรางไม้ ใช้บรรเลงในวงอังกะลุงเท่านั้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากทุกสำนัก ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ